กฎของตรรกศาสตร์ทางคณิตศาสตร์ได้ระบุวิธีการให้เหตุผลของประโยคหรือข้อความ หรือที่เรียกกันว่าประพจน์ โดยนักปรัชญาชาวกรีกนามว่าอริสโตเติลได้เป็นผู้ริเริ่มในการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ การให้เหตุผลเชิงตรรกะเป็นพื้นฐานทางทฤษฎีสำหรับคณิตศาสตร์ในหลายแขนง รวมถึงวิทยาการคอมพิวเตอร์ โดยมีการนำประยุกต์ใช้งานในสายวิทยาการคอมพิวเตอร์อย่างมากมาย เช่น การออกแบบเครื่องคอมพิวเตอร์ การผลิต AI หรือปัญญาประดิษฐ์ รวมไปถึงการนิยามโครงสร้างข้อมูลสำหรับภาษาของโปรแกรมเป็นต้น ตรรกะเชิงประพจน์ เกี่ยวข้องกับค่าความจริงของข้อความ หรือที่เรียกว่าประพจน์ โดยมีค่าจริงกับเท็จที่สามารถกำหนดได้ จุดประสงค์เพื่อวิเคราะห์ข้อความเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบทีละตัวหรือแบบประกอบ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับนิยามของตรรกะเชิงประพจน์หรือ Proposition Logic กันก่อน ประพจน์หรือ Proposition คือชุดของข้อความ ซึ่งมีทั้งค่าจริงหรือเท็จอย่างใดอย่างหนึ่ง ประพจน์จะประกอบไปด้วยตัวแปรเชิงประพจน์ และตัวเชื่อม หรือที่เรียกว่า connectives โดยเราจะสามารถแสดงตัวแปรเชิงประพจน์ด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ A B และอื่นๆ และใช้ตัวเชื่อมในการเชื่อมระหว่างตัวแปร ตัวอย่างของตัวแปรเชิงประพจน์ มดมี6ขา เท่ากับจริง เพราะในความเป็นจริงแล้ว มดก็มี6ขานั่นแหละ 12 บวก 9 เท่ากับ3ลบ1 เป็นเท็จ เนื่องจาก 12 บวก 9 จะเท่ากับ 21 และ3ลบ2 ก็จะเท่ากับ 1 ฝั่งซ้ายจะมีค่าเท่ากับ 21 ฝั่งขวาจะมีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นทั้งสองฝั่งนี้จึงมีค่าไม่เท่ากัน จึงตอบเป็นเท็จ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ใช่ประพจน์ หรือหาค่าความจริงไม่ได้ A มีค่าน้อยกว่า 2 ไม่ใช่ประพจน์ เนื่องจากเพราะว่าเราไม่รู้ค่าของ A ดังนั้นเราจึงไม่สามารถทราบได้ว่าข้อมูลนี้เป็นจริงหรือเท็จ ต่อไปเราจะทำความรู้จักกับตัวเชื่อมหรือ connectives ในตรรกศาสตร์เชิงประพจน์ โดยทั่วไปเราใช้การเชื่อมต่อ 5 แบบ ได้แก่ or การเลือก and การเชื่อม negation หรือ not นิเสธ implication หรือ if then เงื่อนไข และ if and only if เงื่อนไขสองทาง สำหรับ or นะครับ จะใช้สัญลักษณ์ v โดยเราจะยกตัวอย่างการใช้ตัวดำเนินการระหว่างประพจน์ A และ B โดยเขียนเป็น A or B โดยจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ A หรือ B ตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริง โดยเขียนเป็นตารางได้ดังนี้ And ใช้สัญลักษณ์ v กลับหัว โดยเราจะยกตัวอย่างการใช้ตัวดำเนินการระหว่างประพจน์ A และ B โดยเขียนเป็น A and B โดยจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ A และ B ทั้งสองตัวแปรจะต้องมีค่าเป็นจริงทั้งคู่ โดยเขียนเป็นตารางได้ดังนี้ Negation หรือ not ใช้สัญลักษณ์ตัวหนอน เราจะยกตัวอย่างการใช้ตัวดำเนินการระหว่างประพจน์ A โดยเขียนเป็น not A โดย A จะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อ A เป็นจริง และก็จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ A เป็นเท็จ กล่าวคือจะมีค่าตรงข้าม เขียนเป็นตารางได้ดังนี้ Implication หรือ if then สัญลักษณ์เครื่องหมายชี้ไปทางขวา โดยเราจะยกตัวอย่างการใช้ตัวดำเนินการระหว่างประพจน์ A และ B เขียนเป็น if A then B โดยจะอยู่ในรูปแบบประโยค ถ้า A แล้ว B โดยจะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อ A เป็นจริง และ B เป็นเท็จ โดยกรณีที่เหลือจะเป็นจริงทั้งหมด เขียนเป็นตารางได้ดังนี้ If and only if สัญลักษณ์ เครื่องหมายชี้ไปสองด้าน โดยเราจะยกตัวอย่างการใช้ตัวดำเนินการระหว่างประพจน์ A และ B เขียนเป็น if A and only if B โดยจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อทั้ง A และ B มีค่าเหมือนกัน โดยจะต้องเป็นเท็จทั้งสอง หรือเป็นจริงทั้งสองเท่านั้น โดยเขียนเป็นตารางได้ดังนี้
เป็นพระสงฆ์ออกบิณฑบาตตกหลุมรักญาติโยมขนาดโยมน่ารักเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้แต่กลัวจะบาปต้มมาม่าที่ว่าผิดนักเอ ยังไม่สู้พามีความรักเบฟ
Hey, stop! Why? I just don't get it. I always catch you fuckers watching this sick shit. This is sickening!
สัตย์นิรันดร์ คือประพจน์ที่มีค่าเป็นจริงทุกกรณี โดยจะขอยกตัวอย่างเป็นตารางดังต่อไปนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าทุกค่าของประพจน์เป็นจริง ดังนั้นจึงเป็นสัตย์นิรันดร์ ข้อขัดแย้ง คือประพจน์ที่มีค่าเป็นเท็จทุกกรณี โดยเราจะยกตัวอย่างเป็นตารางดังต่อไปนี้ จะสังเกตเห็นว่าทุกค่าของประพจน์เป็นเท็จ ดังนั้นจึงเป็นข้อขัดแย้ง การจร คือการที่มีทั้งค่าจริงและค่าเท็จอยู่ในทุกค่าของตัวแปรเชิงประพจน์ โดยเราจะยกตัวอย่างเป็นตารางดังต่อไปนี้ จะสังเกตเห็นว่าทุกค่าของประพจน์มีทั้งจริงและเท็จ ดังนั้นจึงเป็นการจร การสมมูลของประพจน์ คือการที่สองตัวแปรจะมีค่าเท่ากันในเชิงตรรกะ หากมีเงื่อนไขสองข้อดังต่อไปนี้ เงื่อนไขที่ 1 ประพจน์หรือตัวแปรทั้งสองจะต้องมีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณี เงื่อนไขที่ 2 จะต้องแทนด้วย if and only if เช่น if x and only if y ดังนั้นประพจน์นี้จึงมีค่าเป็นสัตย์นิรันดร์ โดยเราจะยกตัวอย่างการสมมูลของประพจน์เป็นตารางดังต่อไปนี้ ทดสอบโดยใช้เงื่อนไขที่ 1 จากตารางเราจะเห็นค่าความจริงของประพจน์ว่าเหมือนกัน ดังนั้นจึงเป็นการสมมูลของประพจน์ ทดสอบโดยใช้เงื่อนไขที่ 2 จากตารางจะเห็นได้ว่าประพจน์นี้เป็นสัตย์นิรันดร์ จึงเป็นการสมมูลของประพจน์ ในหัวข้อต่อไปจะมีด้วยกัน 3 หัวข้อ บทผกผัน inverse บทกลับ converse และบทแย้ง contrapositive โดยใน 3 นิยามต่อไปนี้จะใช้ if then ในการเชื่อมประพจน์ 2 ส่วนต่อไปนี้ ส่วนที่ 1 สมมติฐาน แทนด้วยตัวแปร p ส่วนที่ 2 ข้อสรุป แทนด้วยตัวแปร q ดังที่กล่าวไปจะแสดงการดำเนินการระหว่างประพจน์เป็นดังนี้ if p then q โดยจะอยู่ในรูปแบบประโยคของเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ถ้าคุณทำการบ้าน คุณจะไม่ถูกลงโทษ โดยที่ถ้าคุณไม่ทำการบ้านเป็นสมมติฐาน p และคุณจะไม่ถูกลงโทษ เป็นข้อสรุป q บทผกผันหรือ inverse การผกผันของเงื่อนไขเป็นการปฏิเสธทั้งสมมติฐานและข้อสรุป โดยถ้าเป็นคำสั่งแบบต่อไปนี้ if p then q ถ้าผกผันก็จะเป็น if not p then not q ดังนั้นบทผกผันก็จะเป็น if p then q คือ if not p then not q ตัวอย่างเช่น บทผกผันของ ถ้าคุณทำการบ้าน คุณจะไม่ถูกลงโทษ คือ ถ้าคุณไม่ทำการบ้าน คุณจะถูกลงโทษ จะสังเกตเห็นว่าการผกผันจะทำให้สมมติฐานและข้อสรุปมีความหมายตรงข้าม บทกลับหรือ converse บทกลับเป็นเงื่อนไขที่ทำการสลับที่กันระหว่างสมมติฐานกับข้อสรุป รูปแบบคำสั่ง if p then q บทกลับก็จะเป็น if q then p ดังนั้นบทกลับก็จะเป็น if p then q คือ if q then p ตัวอย่างเช่น บทกลับของ ถ้าคุณทำการบ้าน คุณจะไม่ถูกลงโทษ คือ ถ้าคุณไม่ถูกลงโทษ คุณทำการบ้าน จะสังเกตเห็นว่า บทกลับเป็นการสลับที่กันระหว่างสมมติฐานกับข้อสรุป บทแย้ง หรือ contrapositive บทแย้งเป็นผลตรงกันข้ามของเงื่อนไข โดยจะเป็นการแลกเปลี่ยนสมมติฐานและข้อสรุป รูปแบบคำสั่ง if p then q คือ if not q then not p บทแย้งก็จะเป็น if p then q คือ if not q then not p ตัวอย่างเช่น บทแย้งของ ถ้าคุณทำการบ้าน คุณจะไม่ถูกลงโทษ คือ ถ้าคุณถูกลงโทษ คุณไม่ได้ทำการบ้าน จะสังเกตเห็นว่าบทแย้งจะทำให้ผลของเงื่อนไขตรงกันข้าม และทำการสลับที่กันระหว่างสมมติฐานและข้อสรุป ทวิภาวะ เป็นการระบุว่าประพจน์ใดเป็นจริง โดยการเอาประพจน์ที่เป็นคู่มาทำการสับเปลี่ยนจากยูเนียนเป็นอินเตอร์เซกชัน และสับเปลี่ยนจากเอกพจน์สัมพัทธ์เป็นเซตว่าง ถ้าหากประพจน์คู่ใดๆ เป็นประพจน์ของตัวมันเอง เราจะเรียกมันว่าประพจน์คู่ด้วยตัวเอง ตัวอย่างเช่น คู่ของ A intersection B union C คือ A union B intersection C ต่อไปจะเป็นการแปลงประพจน์ให้อยู่ในรูปแบบของ normal form โดยสามารถทำได้ 2 แบบต่อไปนี้ แบบที่ 1 normal form แบบเชื่อมต่อกัน หรือที่เรียกกันว่า conjunctive normal form แบบที่ 2 normal form แบบไม่เชื่อมต่อกัน หรือ disjunctive normal form normal form แบบเชื่อมต่อกัน หรือ conjunctive normal form ประพจน์ประกอบที่อยู่ใน normal form แบบเชื่อมต่อกัน ถ้ามีการเอาตัวดำเนินการและหรือ and มากระทำระหว่างตัวแปร รวมไปถึงการนิเสธของตัวแปรมาเชื่อมต่อกับเงื่อนไข or ในเงื่อนไขของตัวดำเนินการของเซต มันจะต้องมีการเอาประพจน์ประกอบมา intersection ระหว่างตัวแปร และเชื่อมต่อกันกับ union ตัวอย่างเช่น normal form แบบไม่เชื่อมต่อกัน หรือ disjunctive normal form ประพจน์ประกอบที่อยู่ใน normal form แบบไม่เชื่อมต่อกัน ถ้ามีการเอาตัวดำเนินการเงื่อนไข หรือ or มากระทำระหว่างตัวแปร รวมไปถึงการนิเสธของตัวแปร มาเชื่อมต่อกันกับและหรือ and ในเงื่อนไขของตัวดำเนินการของเซต มันจะต้องมีการเอาประพจน์ประกอบมายูเนียนระหว่างตัวแปร และเชื่อมต่อกันกับ intersection ตัวอย่างเช่น